พี่น้องอสมคนทำงานต้านภัยโควิด สิบเก้า พรุ่งนี้รับเงิน ห้าร้อย บาทครับ สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พี่น้องอสมก็จะได้รับเงินอีกหนึ่งรายการนะครับ คือค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า จำนวนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็จะเป็นงวดของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เอ่อ งวดนี้นะครับ เราก็มารับเดือนมกราคมครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านก็บอกว่า จะให้ค่าตอบแทนพี่น้องต่ออีก สาม เดือนนะครับ ก็คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พี่น้องก็จะไปรับเงินในเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม และเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พี่น้องอสมสู้ๆนะครับ ต้านภัยโควิด สิบเก้า กันให้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด นี้ พี่น้องอสมก็จะมีการหักเงิน สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เงินสงเคราะห์ฌาปนกิจ ชกสอสมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะหักตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมา แต่ว่าไม่สามารถหักได้นะครับ เพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์มีปัญหาก็จึงมาหักในวันที่ สิบแปด นะครับ และบางท่านนะครับ ก็มีหักอีกหนึ่งรายการนะครับ เฉพาะบางท่านเท่านั้นนะครับ ย้ำสำหรับเดือนตุลาคมนะครับ สำหรับสมาชิกที่ยังไม่ได้หักเงินนะครับ อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็จะมีบางท่านที่จะมีการหักย้อนหลังด้วยนะครับ จึงเรียนให้พี่น้องทราบโดยทั่วกันนะครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า หมอชาติจะได้ได้นำข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ